ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องทรงหมุนแต่จักรที่มีธรรมราชาในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับตถาคตหน้าสองร้อยยี่สิบเจ็ด หน้าสองร้อยยี่สิบสอง จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ยี่สิบสองหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดข้อที่เก้าสิบเก้า ภิกขุทั้งหลาย แม้พระเจ้าจักรพรรดิ ผู้ทรงธรรม เป็นธรรมราชาอยู่แล้ว พระองค์ก็ยังไม่ทรงหมุน จักรอันไม่มีพระราชาให้เป็นไป ครั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสอย่างนี้ ภิกขุรูปหนึ่งได้ทูลถามขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ใครเล่า จะมาเป็นพระราชา ให้แก่พระเจ้าจักรพรรดิ ผู้ทรงธรรมเป็นธรรมราชาอยู่เองแล้ว ภิกขุ ธรรมนะสิ เป็นพระราชา ให้แก่พระเจ้าจักรพรรดิ ผู้ทรงธรรม เป็นธรรมราชาอยู่เองแล้ว ภิกขุ จักรพรรดิราชผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นธรรมราชา ย่อมอาศัยธรรมอย่างเดียว สักการะธรรม เคารพธรรม นอบน้อมธรรม มีธรรมเป็นธงชัย มีธรรมเป็นยอด มีธรรมเป็นอธิปไตย ย่อมจัดการอารักขาป้องกัน และคุ้มครองโดยชอบธรรม ในหมู่ชน ในราชสำนัก ในกษัตริย์ ที่เป็นเมืองออก ในหมู่พล ในพราหมณ์และข้าบดี ในราษฎรชาวนิคม และชนบท ในสมณะและพราหมณ์ ทั้งในเนื้อและนกทั้งหลาย ภิกขุ จักรพรรดิราชผู้ประกอบ ในธรรม เป็นธรรมราชา ผู้เป็นเช่นนี้แหลชื่อว่า เป็นผู้หมุนจักรให้เป็นไป โดยธรรมจักรนั้น เป็นจักรที่มนุษย์ใดๆ ผู้เป็นข้าศึก ไม่อาจต้านทานให้หมุนกลับได้ด้วยมือ ข้อนี้ฉันใด ภิกขุ ตถาคตก็ฉันนั้นเหมือนกัน ตถาคตเป็นอรหันต์ตรัสรู้ชอบเอง เป็นธรรมราชาผู้ประกอบด้วยธรรม อาศัยธรรมอย่างเดียว สักการะธรรม เคารพธรรม นอบน้อมธรรม มีธรรมเป็นธงชัย มีธรรมเป็นยอดธง มีธรรมเป็นอธิปไตย ย่อมจัดการ อารักขาป้องกัน และคุ้มครองโดยธรรม ในหมู่ภิกขุ ภิกขุณี อุบาสก อุบาสิกา ด้วยการให้โอวาทว่า กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม อย่างนี้อย่างนี้ควรประพฤติ อย่างนี้อย่างนี้ไม่ควรประพฤติ ว่าอาชีวะอย่างนี้อย่างนี้ควรดำเนิน อย่างนี้อย่างนี้ไม่ควรดำเนิน และว่า คามนิคมเช่นนี้เช่นนี้ควรอยู่อาศัย เช่นนี้เช่นนี้ไม่ควรอยู่อาศัย ดังนี้ ภิกขุ ตถาคต ผู้เป็นอรหันต์ตรัสรู้ชอบเอง เป็นธรรมราชา ผู้ประกอบในธรรม ผู้เป็นเช่นนี้แล ชื่อว่า ย่อมยังธรรมจักร อันไม่มีจักรอื่นยิ่งไปกว่า ให้เป็นไปโดยธรรมนั่นเทียว จักรนั้นเป็นจักรที่สมณะ หรือพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลก ไม่อาจต้านทานให้หมุนกลับได้ ฉะนั้น